เมื่อเช้า เพจล้านกว่าคนน่ะโดนปิดเว้ย
พี่หนึ่งบอกหนูว่าโอ้โห
เนี่ยดูหน้าคนเก็บ
ดีใจเห็นแบบแม่หนูนั่งแล้วเหรอ
703
ได้โตอ่ะหนูได้โตนะพี่หนึ่ง
อยาก
ไม่ได้ได้ไงเนี่ยซื้อกันอยู่เนี่ยซื้อกับมันคนเดียวเนี่ย
ถ้าหนูได้โตเนี่ย
นี่ไงใจสั้น
วิใจสั่นเลยอ่ะ
นั่นเรื่องของ
เนี่ยแค่นี้เลยอ่ะ
เดี๋ยว
แค่ได้ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่แม่กูใส่ฟิลเตอร์ก่อนเจน
โอ๊ย
อุ้ย
เจอกัน
โอเคพี่หนึ่งจบจบ
โห สามตัวตรงอ่ะ
ชันนั้นมาก ใช่จริงเอาตรง
เนี่ยเอา อยู่
นั่งสะดุ้งพอบอลหยุดปุ๊บ โห
พี่ธิดาสามตัวตรงค่ะพี่ธิดาเสียงหายใครเปิดรถ เบียร์ไม่ได้หรอก
อ๋อฟิล์มให้หนูเอาไปจิ้มฟันให้
อะไรของกัน ชอบเยอะอยู่ไหน
นั่นไงมันดูดเข้า
เอาไว้ไหนไม่รู้
เยอะเอ๊ะ ตอบ
ต้องหาเนี่ย
เหตุโดนปิด
นี่จะแบบอ๋อเจ๊อยู่ที่ไหนอยู่เป็นแต่เข้ามาที่ไหน
อ๋อ ไม่ใช่กูไลฟ์เพจซ้ำกัน กูไลฟ์เพจซ้ำกันกูไลฟ์สองเครื่อง เขิกเลย
สี่วัน
ไม่มีใครสะกิดกูเลยอ่ะ กูไลฟ์สองเครื่องเพจเดียว ผัวก็ไม่สะกิดกูเลย กูจะกี้สองเพจข้างใน
โทรศัพท์ ฟิล์ม
พี่ดันมา
นุยนุยนุย
703 703 สามตัวตรงสองตัวนะคะตามโพยตามโพยน้อยน้อยเด่นเด่น
ศูนย์คนสาม
และคือใน TikTok อ่ะวันนี้ชอบแบบชอบปวดหัว และ skill อ่ะไปซื้อและ skill ไปซื้อเซเว่นไปซื้อเซเว่นไปซื้อไอติมสามแท่ง มึงถามนี่หมูมึงถามมึงกูจะใบ้หวยใน TikTok ได้อะโคตรเหี้ย
นั่งทำอยู่อะไร แต่ฉันถูกไหม ใช่แต่ฉันไม่ถูก โอ้ย
ตึ๊ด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 
น้องยูโรกินไส้กรอก
กับอีเจนใช่ไหมโอ้โหเจนมันปังเจนมันปังอยู่แล้ว ใครบอกว่ารอใครรอโพยแม่น้ำหนึ่งถึงแม้เพจหลักจะโดนปิดแต่ฉันก็ยังปังอยู่03วิ่งศูนย์ตัวละ500,000 บาทเลย ขอบคุณทุกคนที่ตามด้วยนะคะขอบคุณคนที่ตามด้วยเด้อขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะเพอเจอได้เลยนะคะไม่ว่ากันนะคะเพอเจอได้เข้าใจนะว่าเมียซื้อหวยเยอะแล้วโดนแดกอะลองให้เมียมาตามหนูก็ได้ สุดว่ะ นี่ตกใจหนูเอาโทรศัพท์ปิดไว้ใช่ไหมไม่กล้าดูแล้วที่อีเฟมันพิมพ์มาแม่คิดในใจ แม่ต้องเข้าสักตัวหนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วอะไรก็พิมพ์มาเรียน
เห็นอยู่ไม่มีบุญไม่เป็นไรนะใครไม่ได้ไม่เป็นไรถูกเลขหน้าด้วย
9 9 8 0
อุ้ยทำไมพี่มาได้นี่ ซื้อหวยเนี่ย อุ้ยอันนี้ได้ไหมอ่ะ
603
อะไรอ่ะ
หวยอะไรนะที่เขาซื้อเป็นเบอร์อ่ะ
มันทองนะ
เอาเนี่ยเขาไปซื้อ
ป้าซื้อเลขอะไรล่ะ
เนี่ย
ต้องถามกูรูหวยเบอร์ทองหนูไม่รู้จักได้ดิ3ตัวตรง
อุ้ยขนลุกได้นี่
ได้แค่ป่ะใช่
ไม่รู้เขาจะเห็นไหม
703ได้ทั้ง
ไม่มันจะมีอยู่นี่
ได้โต๊ะด้วย
เลข2ใบอ่ะ
เขียนไว้เดี๋ยว
รู้นะไม่เคยซื้อเพราะเขาโพสต์ขาย
รางวัลที่หนึ่งได้40,000
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ได้42,000
ไปตอนเนี้ย เจแล้วเพจหลักโดนปิดเมื่อเช้า เพจร้านก็คนอะโดนปิดเว้ย